เขียนว่าอะไรนะ Buy me เป็นเป็นเป็นหัวข้อที่พอเราอ่านปั๊บเราเกิดความสนใจ Buy me ให้ทำไมคะ ซื้อซื้อซื้อฉันนะไปดูนะคะ ไปดูที่เนื้อเรื่องค่ะ อ่ะเรามาดูพร้อมกันนักเรียน อ่านนักเรียนอ่านเองนะคะ แล้วบอกครูว่าเขาพูดถึงอะไร เดี๋ยวจะให้ฟังเทป อ่านเองค่ะ Where can we see the advertising? We can we see the advertising? In the newspapers, in the street, on television, on the internet, and on the back of this book. เวลาเรามีหนังสือ หนังสืออะไรก็แล้วแต่ แมกกาซีนนิตยสารอะไรก็แล้วแต่ ก็จะพบว่ามี advertising มีโฆษณาอยู่หลังปกด้วยใช่ไหม เอาละต่อไปนะคะเอาทีนี้เรามาฟังมาฟังเทปกันเลย
Advertising is found everywhere. In newspapers, in the street, on T V, on the internet, and on the back of this book.
อ่าโอเคนะคะอ่าต่อไป อ่านักเรียนอ่านก่อนค่ะ อ่าแปลตรงนี้ก่อน พูดถึงอะไร โฆษณา เป็นอะไรคะ การสื่อสารแต่มันเป็นอะไรด้วย persuasion เป็นอะไรด้วย
Advertising is communication.
พูดสิ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้นั่งสมาธิ
T V, on the internet, and on the back.
เอาใหม่นะคะพูดตาม
Advertising is communication.
เอ่อ advertising is communication but
But it's also persuasion.
persuasion persuasion คือคือเป็นการชักชวน เป็นการชักชวนจดศัพท์ด้วยนะคะจดศัพท์ด้วยบอกว่าการโฆษณานั้นมันเป็นการสื่อสารแล้วก็เป็นอะไรด้วยคะเป็นการชักชวนนะคะด้วยเหมือนกันเอาล่ะชักชวนยังไง
Every day, millions of people are persuaded to buy things that they don't really need.
Persuaded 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 ก็คือพูดถึงว่าอะไรทุกวันเลย millions of people คนจำนวนเป็นล้านล้านคนเนี่ย are persuaded นักเรียนดูตรงนี้นะคะดูตรงนี้นะ ฟังก่อนฟังก่อนอย่าไม่ต้องรีบอ่านฟังก่อนนะคะ อ่านไม่ต้องรีบอ่านเดี๋ยวได้อ่านค่ะ เดี๋ยวได้อ่าน จะได้อ่านจะได้อ่านเป็นนะคะ Every day millions of people are persuaded ทุกวันเลยคนเป็นจำนวนหลายล้านคนทีเดียวถูกชักชวน persuade แปลว่าชักชวน are persuaded คนถูกชักชวนเข้าใจไหมคะ People are persuaded ถูกชักชวนทำไม นักเรียนถ้าคำว่าถูกชักชวนเนี่ยมันเป็นยังไงคะ เขาคิดจะเขาคิดจะทำสิ่งนั้นหรือเปล่า เปล่าแต่ทำไมคะ ถูกชักชวนเข้าใจไหมคะ เขาเป็นเขาเป็นกรรมนะคะถูกชักชวนให้ไปทำไมชักชวนไปทำอะไร ไปซื้อสิ่งของที่พวกเขา ไม่ได้ไม่ได้ต้องการไม่ได้จำเป็น really need don't really need need นี่คือต้องการหรือจำเป็น นักเรียนเคยเป็นไหม บางบางทีเราไม่ตั้งใจจะซื้อ สิ่งนั้นเลยแต่เราเห็นโฆษณา หรือเราเดินไปตามตลาด ไปตามอะไรนะคะเปิดท้าย เออเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดท้าย garage garage market garage ที่แปลว่าโรงรถอะ garage market นะคะเปิดท้าย เสร็จแล้วก็จะมีคนโฆษณา ซื้อหนึ่ง ไม่แถมหนึ่งด้วย buy one get two ซื้อหนึ่งแถมสอง ถูกไหมซื้อหนึ่งแถมสองความจริงเราไม่ได้อยากได้เลย แต่เราทำไมคะ เราซื้อเพราะอะไรเราถูกชักชวนเพราะว่ามันมีสิ่งจูงใจคืออะไร ของแถมนึกออกไหมเคยเป็นไหม เคยนะนักเรียนนักเรียนมีโทรศัพท์มือถือกี่เครื่อง เครื่องเดียวเวลาไปตลาด เขาแจกแจกซิมฟรี จำเป็นไหมไม่จำเป็นนะฮะนักเรียน เขาแจกเขาแจกเบอร์ฟรีนะแจกซิมฟรีนะแต่ต้องเติมเงินยี่สิบบาท อยากได้ไหม อยากได้ บางคนอยากได้นะจำเป็นไหม ไม่จำเป็น นี่คือเอเรื่องของอะไร โฆษณานะคะ everyday ไป ต่อไปนะคะอ้าวฟัง
Most people think their lives could be better.
Most people think their lives lives อาชีพไม่ใช่ค่ะ lives นี่แปลว่าอะไรคะชชีวิตถ้าถ้า live ถ้าอ่านว่า live L I V E live เป็นกริยาแปลว่าอาศัย แต่นักเรียนเคยดูถ่ายทอดสดใช่ป่ะ แล้วขึ้นว่า L I V E อ่านว่าอะไรคะ live แปลว่าอะไรคะ สด บางทีเราดูถ่ายทอดสดอยู่นะคะ ขึ้นภาษาอังกฤษ L I V E ที่มุมจอนะคะ live อ่านว่า live แปลว่าสด คือถ่ายทอดสดอยู่ ถ้าเป็นกริยาจะอ่านว่า live แปลว่าอาศัยอยู่นะคะงั้นคนส่วนใหญ่คิดว่าชีวิตเขาเป็นยังไง
And the message of many advertisements is,
คิดว่าชีวิตเขาน่าจะดีขึ้น better and the message of many advertising is แล้วข้อความที่จะพบในโฆษณานั้น ส่วนใหญ่จะเป็นดังต่อไปนี้ ฟังนะคะว่าเขาจะโฆษณาว่าอย่างไร
This product will help you to be the person you want to be.
อ่ะนี่คือโฆษณาว่าอะไรคะ You want to be ค่ะ หมายถึงอะไร ผลิตภัณฑ์นี้ product จะช่วยให้คุณเป็น เป็นคนที่คุณต้องการจะเป็น ผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยให้คุณเป็นอย่างที่คุณต้องการ นี่นี่คือคำโฆษณานะคะ มาดูตัวอย่างอ้าวเดี๋ยวย้อนใหม่นิดนึง
Every day, millions of people are persuaded to buy things that they don't really need. Most people think their lives could be better, and the message of many advertisements is, this product will help you to be the person you want to be. Three simple examples are, top people read the Times.
อะไรคะ อ่า นี่คือตัวอย่างของคำโฆษณาที่ชวนเชื่อ Top people read the Times Times คืออะไรคะ ฮะ เวลา แปลเลยเหรอ ครูถามว่า time มันคืออะไร What is time อ่าแล้วตีความสิเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย Top people read the Times คะ เนี่ย Top people read the Times คืออะไรคะ อ่านแค่นี้ไม่ได้นี่ทำข้อสอบเอนทรานซ์ไม่ได้นะ เพราะมันยากกว่านี้เยอะ ตีความเนี่ยแค่ประโยคเดียวเนี่ย top people read the Times อ่า read read คืออะไร อ่านเขาอ่านอะไรล่ะคะ อ่าอ่า Times น่าจะเป็นชื่อของหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารใช่ไหมเออ top people คนอะไรคะ คนระดับอะไร ระดับสูงระดับ high high ไฮโซ อืมระดับ high high ไฮโซ top people ก็จะอ่านนิตยสารชื่อนี้ Read the Times ต่อไปนะคะ
The beer for real men.
The beer for real men real man real men คือดื่มเบียร์นี้เบียร์นี้สำหรับใคร ผู้ชายที่แท้จริง นี่คือคำอะไร โฆษณา อ่านนี่เข้าใจไหมเนี่ย ต่อไป
And sixty million cups of this coffee were drunk last week by successful, happy people.
อ่าเป็นไงคะ sixty million cups of coffee were drunk ค่ะ กาแฟเป็นล้านล้านแก้วเนี่ย ถูกดื่ม were drunk ถูกดื่ม โดยใครคะ ผู้ที่ ผู้ที่มีความสุขและประสบความสำเร็จไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เข้าใจไหม เข้าใจว่าไง คนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขเนี่ยเขาได้ดื่มกาแฟไปแล้ว ใช่ไหมคะ แปลว่ากาแฟยี่ห้อนี้ทำให้คนประสบความสำเร็จและมีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ successful แล้วก็ happy เราก็ต้องไปทำไมคะ เราก็ต้องไป drink coffee ยี่ห้อนี้ เข้าใจหรือยังนะคะ เหมือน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 เดี๋ยวนี้มันจะมีคนเรารู้รู้จักดูแลสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้น อะไรที่มันเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเป็นอาหารเสริมที่บอกว่าจะดีต่อสุขภาพ คนเรามักจะไปหามาดื่มกิน ถูกไหมนะอ่ะต่อไปแต่ว่าเราต้องดูด้วยนะ มันมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราดูนะคะ sixty million cups of coffee were drunk ถูกดื่มกาแฟเนี่ยเป็นล้านล้านถ้วยนะถูกดื่มโดยคนที่มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉะนั้นก็กาแฟนี้จะขายดีเป็นพิเศษต่อไป
People like you.
People like you แล้วก็นอกจากคนที่ happy แล้วก็ successful แล้ว ใครอีกคะ คนเช่นคุณ ก็ดื่มได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไป
Every day, advertisements tell us how we can enjoy ourselves more.
อ่าเขาออกเสียงว่า adverb เอาใหม่เอาใหม่เขาออกเสียงว่าอะไรนะคะ
People like you.
Every day, advertisements tell us how we can enjoy ourselves more.
Advertisement advertisement หรือจะออกว่า advertisement หรือ advertisement ก็ได้นะคะ ถ้าคนอังกฤษก็ advertisement ทุกวันเลยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะ advertisement โฆษณาก็จะบอกเราถึงวิธีที่เราจะ enjoy ตัวเองมากขึ้นนะคะทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นเนี่ยอย่างไรเขาก็จะบอกวิธีนี้เอาไว้ด้วยนะคะอ้าวต่อไป โฆษณาจะบอกอะไรเราบ้างคะ นอกจากบอกวิธีการที่จะดำรงชีพอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้ว
How we can be more attractive.
อะไรคะ เออ วิธีที่เราจะทำไมคะ how แปลว่าวิธี ที่เราจะมีอะไรฮะ attractive มีเสน่ห์ attractive มากยิ่งขึ้น โฆษณาจะบอกว่าถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วหน้าคุณจะเด้งนะ หน้าคุณจะอ่อนเยาว์อ่อนไปหมดเลยนะปัญญาอ่อนเปล่าไม่รู้ นอกจากจะ more attractive แล้ว more อะไรอีก
More relaxed.
more relax more relax เป็นไงคะ more relaxed ผ่อนคลายมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นอ่ะตัวนี้นะคะ ออกเสียงยากนะคะ ฟังให้ดี
More sophisticated.
อะไรนะ
Track.
ทำไมนะคะ
More relaxed, more sophisticated.
More sophisticated more sophisticated เป็นยังไงคะ relax มากขึ้น sophisticated มากขึ้น คือเป็นไงคะ ทันสมัยมากขึ้น แล้วก็
Healthier.
healthier คืออะไรคะ healthier มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น นี่คือเรื่องของโฆษณานะคะ ต่อไป
Et cetera. Consume me.
Consume me consume ถ้าเราเติม r เข้าไป r เป็น consumer consumer คือผู้บริโภคนะคะ แต่อันนี้เป็นกริยาค่ะ consume แปลว่าบริโภค บริโภคนะคะ consume me
And you'll be much happier.
and you'll be much happier คือบริโภคฉันแล้วคุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ
And far more fashionable.
And far more fashionable แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ fashionable ทันสมัยมาก ๆ เลย
Say the advertisements.
Say the advertisement นี่คือคำโฆษณาที่ชวนเชื่อนะคะ แต่ถ้าโฆษณาเกินความจริงเมื่อไหร่ปั๊บ ก็จะเจอ เอ เอส เอ ใช่ไหมหน่วยงานที่คุ้มครองผู้บริโภคนะคะ เหมือนบ้านเราเรียกว่าสคบนะคะ เอาละทีนี้ต่อไป ที่บางคนก็จะเป็นพวก shopaholic นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ alcoholism micropholism ไม่ใช่ไมค์ดูด Microphonism เป็นไงคะ เจอไมค์ไม่ได้ <laughs> ต้องพูดนะคะ เจอไมค์ไม่ได้ต้องร้องเพลงนะคะ นะคะ Shopaholic shop shop ย่อมาจากอะไร shop shopping shopaholic คืออะไรคะ คนที่ชอบซื้อ ซื้อก่อน ลดแลกแจกแถม ถามว่ามีความจำเป็นต้องซื้อไหม ไม่ แต่ซื้อ <laughs> ซื้อแล้วได้ใช้ไหม ไม่ เอาไปเก็บไว้ เออนะคะ เรียกว่า shopaholic ต่อไป ต่อไปนะคะ
But individuals also advertise in the personal columns of newspapers.
Individuals individuals ก็คือแต่ละบุคคลนะ ก็บางคนก็จะมีโฆษณาใน personal columns of newspaper ก็จะมีโฆษณาในคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ มาดูนะคะ เช่น เช่น
sixteen-year-old boy wants to meet fans of Jennifer Lopez and Christina Aguilera.
ค่ะ sixteen year old boy ก็มีเด็กผู้ชายอายุ สิบหก ปีต้องการที่จะพบนะคะ fans of Jennifer Lopez แฟน แฟนคืออะไรคะ แฟนคลับ แฟนตัวนี้แหละค่ะ แฟนตัวนี้ไม่ได้แปลว่าพัดลมนะคะ หมายถึงแฟนก็คือผู้นิยมชมชอบ ผู้คลั่งไคล้นะคะ คนไทยเราก็เลยพูดพูดเหมือนเขาว่าแฟน ใครที่เป็นแฟนกันก็คือคนที่นิยมชมชอบซึ่งกันและกัน ก็เรียกว่าแฟนนะคะ ถ้าถ้าเราไปนิยมชมชอบดารา เราก็เป็นแฟนคลับ C L U B คลับ ไม่ใช่แฟนคลับแบบขับไล่นะไม่ใช่แฟนคลับนะคะมีเด็กอายุ สิบหก ปีต้องการจะพบแฟนของเจนนิเฟอร์โลเปสแล้วก็คริสติน่าอากิเรล่านี่เป็นดาราภาพยนตร์ของฮอลลีวูดไปดูหน้าตาว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะคนซ้ายคือใครเดา ผิดเลยไม่ใช่เลยค่ะ คนนี้เป็นคริสติน่านะคะคริสติน่าอากิเรล่าหน้าตาเซ็กซี่นะคะอ่ะคนนี้เป็นเจนนิเฟอร์โลเปสเจนนิเฟอร์โลเปสสองคนนี้เป็นดารายอดนิยมของฮอลลีวูดนะแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากทีเดียวนะคะ ทีนี้เขาก็จะมีมีโฆษณาในหนังสือพิมพ์ด้วยว่าเเดี๋ยวนี้อะไรล่ะ ในเมืองไทยเราก็มีเยอะนะเราเราเราซื้อของหรือเราทานอาหารแล้วก็จะมีมีหางบัตร มีหางบัตร ซึ่งว่าถ้าเราทานอาหารประมาณสมมุตินะคะ แปดร้อยบาท เราก็จะได้คูปองแล้วเราก็เขียนชื่อเราลงไปเพื่อชิงโชค เราอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ไปพบกับดารายอดนิยมขณะนั้นนะคะ ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับเขา เช่นอาจจะไปเที่ยวทะเลหรือไปไหนก็แล้วแต่ร่วมกับดารายอดนิยมนะคะ นี่ก็คือโฆษณาอีกอีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ย อยากจะไปพบกับดาราก็เลยต้องไปซื้อสินค้านั้นหรือว่าไปรับประทานอาหารชนิดนั้นเพื่อทำยอดให้ถึงบางทีไม่ถึงนะคะขาดหกสิบบาทไม่ได้ต้องทำให้ถึงนะคะเพื่อจะได้ชิงโชคเพื่อมีโอกาสได้ไปลุ้นได้ไปเที่ยวกับดาราหรือพบกับดารานะคะนี่ก็คือโฆษณาเอาละค่ะต่อไปมีอีกโฆษณาหนึ่งคือ
And they advertise things they want to sell.
บางทีเขาก็จะ advertise things they want to sell จะโฆษณาสิ่งที่เขาอยากจะขายนะอยากขายอะไร
Child's bicycle for sale.
Child's bicycle for sale ขายจักรยานสำหรับเด็กนะนักเรียนเคยซื้อของทางอินเทอร์เน็ตไหมคะนะคะมันแล้วแต่นะคะ shopper shopper คือเอ่อนักช็อปอะบางคนนะชอบไปไปตลาด ไปดูสินค้าดูของจริงแล้วต่อรองราคาบางทีเดินก่อนสำรวจมีสิบล้านของของชนิดเดียวกันเดินสิบล้านก่อนเพื่อสำรวจราคาแล้วก็สเปคว่าตรงไหมอันไหนดีกว่ากันแล้วกลับมาซื้อร้านนั้นนะคะบางคนก็เจอปั๊บซื้อเลยแต่บางคนไม่ชอบออกมาเดินซื้อก็จะนั่งอยู่ที่บ้านในห้องทำงานที่มีคอมพิวเตอร์แล้วก็คลิกดูตามอินเทอร์เน็ตว่ามันโฆษณาขายอะไรบ้างและมีสินค้าที่ตัวเองต้องการไหมก็จะสั่งซื้อของทางอินเทอร์เน็ตนั่นคือไม่ต้องไปที่ที่อื่นก็มีนะคะอ้าวต่อไปนี่คือโฆษณา Child's Bicycle for Sale ไป
As new. Excellent value at eighty pounds.
โฆษณาว่าไงจักรยานเด็กใหม่ excellent excellent ดีเยี่ยม value value ก็คือมีค่าเท่าไหร่คะแค่แปดสิบปอนด์เองนะคะเงินอังกฤษนะคะใหม่ด้วยคุณภาพดีด้วยราคาก็ถูกด้วยนี่คือโฆษณานะคะต่อไป
And there are even advertisements for advertisements.
ดู and there are even advertisements for advertisement แล้วก็ยังมีโฆษณานั่นมันมีโฆษณาหลายอย่างนะคะโฆษณาซื้อเพื่อซื้อแล้วก็โฆษณาเพื่อขายโฆษณาเพื่อพบกับดาราดังแล้วก็โฆษณาเพื่อโฆษณามาดูค่ะเป็นยังไง
This space is seen by more than a hundred thousand people every day.
A hundred thousand ร้อยพันหมื่นแสน A hundred หนึ่งร้อย thousand พันหนึ่งร้อยพันก็คือหนึ่งแสน Space พื้นที่ที่ว่างนี้ถูกพบ is seen ถูกเห็น พื้นที่ว่างนี้ถูกพบถูกเห็นโดยคนมากกว่าหนึ่งแสนคนทุกวันนี่คือโฆษณาขายอะไรคะ ขายพื้นที่เพื่อลงโฆษณาด้วยเหมือนกันนะคะ
Why not advertise here?
Why not advertise here? นักเรียนดูเขาอ่านนะ อันนี้เป็น advertisement ก็ได้นะคะ advertisements ก็ได้แต่อันนี้ advertise ทำไมคุณไม่ลงโฆษณา เขาถามว่าทำไมคุณไม่ลงโฆษณานี้ล่ะ อ่ะทีนี้เราต่อ ต่อ
Everybody's selling something, the Americans say. What about you?
อ่ะจบแล้ว Everybody is selling something คือขายกัน The American say what about you แล้วเธอล่ะนี่คือสิ่งที่เขาโฆษณาขายนะคะไม่ว่าจะขายตรงเดี๋ยวนี้มีขายตรงด้วยใช่ปะมีขายตรงด้วยนะคะเคาะประตูถึงบ้านเลย อ้าวทีนี้มาดูแบบฝึกหัดในนักเรียนนักเรียนเปิดหนังสือ